โคตรน่ารัก ดูรถไฟใต้ดินเกาหลีแบบเรียลไทม์ได้ใน Kakao Map บอกเลยว่าเกาหลีเขาเก่งเรื่องเทคโนโลยีสุดๆเลยนะคะ โดยเฉพาะแอป Kakao Map เนี่ยเขามีฟีเจอร์สามารถดูรถไฟใต้ดินแบบเรียลไทม์ได้ เวลาที่เราจะขึ้นรถไฟใต้ดินเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะต้องรอนานหรือเปล่า เพราะว่าในแอปเนี่ยมันจะแสดงหรือว่าจะโชว์ให้เห็นเลยค่ะว่ารถไฟขบวนไหนกำลังจะมาถึงที่สถานีของเรา ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้ว เหมือนเล่นเกมเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะมีไอคอนน้องๆตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักวิ่งไปวิ่งมาให้ดูแบบเพลินตาสุดๆเลยค่ะ ซึ่งฟีเจอร์เนี่ยนะคะทำให้เราวางแผนการเดินทางได้ง่ายขึ้นอีกด้วย จะได้ไม่ต้องพลาดการต่อรถหรือว่าการรอรถไฟแบบนานๆ ที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่เพิ่งมาเที่ยวประเทศเกาหลีนะคะ ก็คือแบบสามารถช่วยชีวิตได้เป็นอย่างมาก เพราะว่าไม่ต้องกลัวหลงทางหรือว่าเดินมั่วไปมั่วมาในสถานีรถไฟใต้ดินใหญ่ ๆ ได้เลยค่ะ เอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงออกลูกเล่นมาให้มันดูน่ารักน่ารักนะคะคำตอบเลยก็คือเพราะว่าคนยุคนี้ชอบอะไรที่สะดวกรวดเร็ว แถมยังต้องดูสนุกไม่เครียดอีกแล้ว Kakao Map เนี่ยเขาก็เลยจับเอาทั้งความแม่นยำแล้วก็ความน่ารักมาผสมกันทำให้ทุกคนเนี่ยอยากเปิดแอปดูรถไฟมากกว่าแค่แบบเช็คเส้นทางธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง แล้วเพื่อนๆคิดว่าถ้า บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที อย่างบ้านเราทำออกมาบ้างเนี่ยจะออกแบบมาในรูปแบบไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ